ภรรยาบอกว่า ภรรยาผมบอกว่าเดินดีตลาดสด ไม่เดิน แต่ผมชอบมากเลย I like ตลาดสด because ตลาดสดจะบอกถึง พื้นที่อะไรต่างๆ ตลาดสดคือที่ที่น่าเดินมาก ใช่ไหม ก็ ฉากนี้ก็เห็นวงใหญ่ไปด้วย แล้วก็เห็นตลาดสดไปด้วย ตลาดสด ก็ไม่เห็นสดเท่าไหร่ เพราะเราไม่เดินนะ ไปเดินตลาดเพชรพลอย ไม่เป็นไรไป ปล่อยเรานี่เราชอบตลาดสด ว้าวที่ มาโอ้โห น่าซื้อ ใช่ที่ผ่าหมาก น่าซื้อ ที่ผ่าหมาก กลับมา ไม่อ้วกหรอก เดี๋ยวอ้วกทำไมว่างๆกินเบียร์ กินเบียร์จะได้ไม่อ้วก ตลาดสดป้าชอบ กลับเหรอ คนปานบุรีคนรวย เขาบอกว่าเขาบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยว เขาพูดว่า ไม่ใช่ที่ซื้อกับข้าวเขาไม่ได้มาซื้อกับข้าว แต่เขามาเพื่อ ช้อปปิ้ง แล้วมาเพื่อ สนุก ช้อปปิ้ง แต่ไม่ได้มาซื้อกับข้าวเพราะว่า กับข้าวไม่มีไม่ต้องซื้อข้าวหมูแดงจานเดียว จบแล้ว แต่ว่านี่เป็นตลาดสด มีอาหารมีอะไร นี่ก็มีโฆษณานิดหน่อย ก็มีก่อสร้าง ลุงใหญ่ชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ ชอบไม่เหมือนกัน นี่น่าจะเป็นปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยง
55ကျပ်
น่าจะเป็นปลาเลี้ยง ตัวเท่ากันเลย นี่ก็เป็นผัก ว้าว เจอร้านข้าวแกง มีน่ากินเหมือนกัน น่ากินไข่ น่าจะเป็นอาหารป่า น่าจะเป็นอาหารป่า ไม่สนใจเนี่ย สนใจมากไข่ น่าจะเป็นอาหารป่าแต่ตอนนี้ ยังไม่หิว นี่คือเมนูรายการอาหาร เริ่มเข้าละ นี่เป็นเห็ดหูหนู น่าจะเป็นเห็ดหูหนู นี่ก็ปลาแห้ง ปลาแห้ง นี่เหมือนปลาปิรันย่า ไม่ใช่ปิรันย่าจะเป็นเดอ เหมือนกันเลย2 ล้าน ขายปลาเหมือนกันเลย หมดละอันนี้โอ้อันนี้ปลานี่สวย โอ้ไก่สวยทาขมิ้น ไก่สวยมากทาขมิ้น นี่ก็ปลา จริง โอ้ปลาตัวใหญ่ ปลาตกกระใจ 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 นี่ก็มะพร้าวเมืองไทย นี่ปลาจระเม็ดเลี้ยง ใช่ นี่ก็ปลาสวาย
ဘာတွေတွေ့လဲငါးတွေပဲတွေ့
ปลาสวาย
ရှမ်းလို့ပြောတယ်ကိုကဗမာလို့ပြောတယ်
อู้ไก่สีสวยมาก
ကိုကြီးလာမပဲအလက်ကုန်ခါဗျာ
ปลาสวาย
အာ
What you say? Can you speak English? Don't speak English. But Myanmar. ก็คง จบแค่เบียร์ดำถูกใจ ก็ ให้ดูทั้ง สภาพนะ ของลุงใหญ่ ตอนที่เบียร์หมดไปครึ่งกระป๋อง แล้วก็ เดินชมตลาดสดพญาตองซู น้องตาบอกว่ามีเนื้อสัตว์ป่าก็มีจริงๆนะเขาคลุมผ้าไว้ แต่ ลุงใหญ่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่า ไม่มีที่ทำ แล้วก็ไม่รู้ตรงไหน อย่างไร วันนี้ลุงใหญ่ก็สนใจมากคือ มีดอันนี้สนใจจริงๆ ครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์กับลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์ ปรานบุรีไทยแลนด์